วิน
วินครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อวินครับ NATTHAWAT SAENGKAEW ครับ วันนี้มาในธีมสบายๆครับพี่ชิปใส่เสื้อเชิ้ต
อา เออ
มาในธีมหนุ่มหล่อแล้วกันครับยัง
<laughs>
พูดเล่นครับ
ไปอีกหนึ่ง
ไม่มีมันผมไม่มีอะไรอ่ะพี่ผมไม่มีชุดไม่มีอะไรก็เลยเอาผ้าห่มมาห่อเป็นสบายแทนแล้วกันเป็นนางนพมาศแทน
อ๋อ
<chuckles> โอเคครับวินครับก็เพิ่งออกจากงานมาห้าห้าหกเดือนแล้วแหละพี่ <chuckles> ก็มาเจอคอร์สพี่ชิปก็เลยมา take คอร์สเพราะอยากจะย้ายสายงานครับตอนแรกก็ทำเกี่ยวกับออกแบบหน้าเว็บอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อยากรู้ลึกไปกว่านี้อยากรู้ไปถึงแก่นว่าควรต้องออกแบบยังไงควรรู้อะไรของ user บ้างก็เลยมาเรียนกับพี่ชิปครับผมครับผม
โอเค โปรเจกต์ที่เราทำนี้ทำเกี่ยวกับอะไร เล่าคร่าว
อ๋อโปรเจกต์โปรเจกต์ที่ทำเกี่ยวกับเว็บไซต์ข่าวฟุตบอลครับก็คือชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วแล้วก็ติดตามเอ่อข่าวสารกีฬามาตลอดครับก็เลยเออมีเว็บหนึ่งที่ผมติดตามอยู่ประจำแต่เป็นเว็บที่มีมานานแล้วแล้วก็ได้รับความนิยมแล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาหรือว่าการปรับปรุงหน้าเว็บไซต์ของเขาเลยผมก็เลยแบบเฮ้ยต้องเอาหน่อยแล้วอะ <chuckles> ก็เลยก็เลยเลือกเว็บไซต์นี้มาครับครับผมเดี๋ยวผม share screen สักครู่ครับโอเคครับเห็นหน้าจอไหมครับ
เห็นครับผม
ครับผมก็เป็นชื่อชื่อเว็บนะครับก็คือชื่อเว็บ Soccer Suck นะครับก็เป็นเว็บเว็บไซต์กีฬาชื่อดังของประเทศไทยเป็นอารมณ์แบบน้องๆสยามสปอร์ตหรือว่าพวกสื่อหลักใหญ่ๆได้เลยครับก็คือ Soccer Suck อะครับก็จะเน้นเกี่ยวกับเกี่ยวกับสารข่าวสารสาระเกี่ยวกับวงการฟุตบอลต่างประเทศโดยอ้างอิงจากต่างประเทศโดยตรงนะครับแล้วก็ตัว Soccer Suck อะครับก็จะมี community ที่จะให้คนเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้พูดคุยกันเรื่องทัศนะฟุตบอลหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ทุกคนสนใจอยู่ในปัจจุบันครับแล้วก็ทำไมถึงเลือก redesign เว็บนี้ก็อย่างที่ผมกล่าวไว้ครับเพราะว่า ผมก็เห็นเว็บไซต์นี้มาเกิน ห้าหก ปีแล้วครับ ไม่ ไม่ได้มีการปรับดีไซน์เลย ไม่ได้มีการพัฒนาเว็บเลย อาจจะมีพัฒนาหลังบ้าน แต่ตัวหน้าบ้านไม่ ไม่เคยเห็นเลยครับ ผมก็เลย เอ่อ มาทำการ redesign ให้มันดู modern และทันสมัย และใช้งานได้ง่ายมากขึ้นครับ Problem นะครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นหน้าตาใน ในเว็บของเขาในปัจจุบันนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับ ก็จะมีพวก ad อะไรอย่างงี้เต็มไปหมด การ์ตงการ์ตูน ไม่รู้ว่าอันไหนเป็น main หลักที่เราจะควรดูก็ โฆษณาเยอะครับ คิดว่าเป็นสแปมทั้งเว็บเลย แล้วก็ฟอนต์ไปคนละทิศละทาง เอ่อ ไม่รู้ว่าจะไปต่อทางไหนครับ ผมก็เลยตั้งเป้าไว้ว่า เอ่อ อยากให้ user ได้รับข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็ว real time แบบเป็นเว็บข่าวแบบอันดับ top ๆ ในประเทศไทยได้ แล้วก็อยากให้ user รู้สึกว่า เอ่อ อยากใช้งานในเว็บนี้ต่อ รู้สึกว่า friendly แล้วก็แบ่ง category ให้ดูใช้ง่ายมากขึ้นครับ แล้วก็เครื่องมือที่ผมใช้ก็คือ Figma แล้วก็มี Canva อาจจะปรับ ปรับสี ปรับ สีรูป ปรับสีอะไรนิดหน่อย แล้วก็ Meet ครับ ไว้สำ ไว้ user user testing กับ user ตัวจริงครับ สำหรับ user นะครับ ก็เป็นกลุ่มแฟนกีฬาฟุตบอลในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีครับ ที่คลั่งไคล้และติดตามข่าวสารกีฬาแบบผมครับ แล้วก็ชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทัศนะในวงการฟุตบอลครับผม อันนี้ หน้าที่ของผมนะครับ ก็คือคิดคอนเซปต์แล้วก็วาด wireframe แล้วก็ทำหน้าที่ UX UI Design แล้วก็ในขั้นตอนสุดท้ายก็ผมก็ทำ User Testing ด้วยครับ อันนี้เข้ามาถึงใน Project Timeline นะครับ ในใน week แรกผมก็คิดคอนเซปต์ตัวเว็บว่าว่าเออเราจะแก้ตัวหน้าเว็บหน้าเว็บเก่ายังไงดี แล้วก็ไปดูตัวเว็บไซต์เก่าก่อนว่าเออเราควรปรับสีปรับอะไรตรงไหน หรือว่าแล้วก็ไปทำการ research ตัวเว็บไซต์กีฬาต่างประเทศ หรือว่าในในประเทศของเราที่แบบเออได้รับความนิยมอยู่ week ที่สองก็จะดูเรื่องการการทำ sitemap แล้วก็ทำ low high wireframe อะครับ ส่วนเข้า week ที่สามก็จะเป็นการดีไซน์และทำดีไซน์เว็บไซต์ prototype อะไรเงี้ยครับ week ที่สี่ก็จะเป็นการให้ user ได้ลองใช้ test กับ user ลองผลลัพธ์ดู feedback ของ user แล้วก็พอได้รับ feedback จาก user มาแล้วก็มาปรับใช้ใน ยู ไอ ตัวที่สองครับ อันนี้ก็เป็น Sitemap ของตัวเว็บไซต์ Soccer Suck ผมก็จะอิงแบบเดิมครับ เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ใช้ ผู้ใช้เดิมงงอะครับ เพราะว่า เออ ไอ้ตัว ตัวเนี้ยผมก็คิดว่า เออ เขา เขาปรับได้ เขา เขาเลือกมาแล้วอะ เออ มันก็เข้าใจ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ต้องเปลี่ยนอะไร ส่วนสีเขียวก็จะเป็นตัวที่มี Action Link อะครับ ที่แบบกดเข้าไปต่อได้ ส่วนสีเขียว เขียวมะนาวก็จะเป็นแบบ พอเรากดเข้าไปมันจะเป็น New Tab ส่วนที่เป็นเขียวอ่อนลงมาก็จะกดเข้าไปหน้านั้นเลย ไม่มีอะไรครับ ครับผม อันนี้เข้ามาสู่ใน wireframe ของตัว ยู ไอ อันแรกนะครับ อันนี้ผมทำตามใจเลยครับ ก็ตามเซนส์ตัวเองเลย คิดว่า เออ อันนี้ควรอยู่อย่างงี้นะ สีก็ เออ ใช้สีนี้ตาม ตามใจตัวเองเลย อาจจะดูแนวทางต่าง จากต่างประเทศมานิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ปรับใช้ ทำ ทำตามตัวเองมากกว่า อันนี้ Design System นะครับ ผมก็คิดว่า เอ่อ เป็นพวกสปอร์ต เป็นกีฬา อะไรอย่างงี้ ควรใช้สีที่มันโฉบเฉี่ยว หรือว่าแบบ เออ สีแล้ว สีที่มันเห็นแล้วแบบต้อง ต้องมองอะครับ ก็เลยเลือกสีเขียวที่จี๊ด ๆ มาหน่อยครับผม แล้วก็ยังคงสี สี Soccer Suck เดิมด้วยครับ สีเว็บไซต์เดิมของเขาไปด้วย ฟอนต์ที่ผมใช้นะครับ ก็คือสุขุมวิท ใช้ในตัวหัวข้อที่เป็นฟอนต์ที่ไม่มีหัวครับ ส่วนพวก พวก text ในหน้าขาวก็จะใช้สารบัญที่มีหัว อันนี้ก็ไอคอน component ต่าง ๆ นะครับในเว็บ อันนี้เป็น ยู ไอ ยู ไอ แรกที่ผมทำครับ สีอย่างที่ผมบอกอะครับ ผมคิดว่า เออ สปอร์ต ผมก็เลยใส่สีแบบไปจัด ๆ เลยครับ แบบว่า เออ ก็ต้องมองอะ ต้อง เห็นแล้วมันต้องปึ้ง ๆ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  ใส่รูป banner ใหญ่ ๆ เออ เจอ เปิดเข้ามาเจอหน้าเมสซี่ เออ เฮ้ย เว็บฟุตบอลว่ะ เออ อยาก อยาก อยากใช้งานอันนี้ต่อ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวด้วย แล้วก็ไปดูมาจากต่างประเทศนิดหนึ่ง แต่ก็ ไม่ค่อยได้ปรับใช้ครับผม พอเข้าสู่ในการ test นะครับ ก็ ส่งไปให้ user ได้ test ประมาณ ห้าถึงหก คน ก็ได้รับ feedback มาดีครับ ในตอนแรกนะครับ ก็ดีไซน์รู้สึกว่าโฉบเฉี่ยวดู Official มากกว่าเดิม เว็บเก่ามันดูแบบดูไม่ทันสมัยอ่านยาก แล้วก็ฟอนต์ก็ดูง่ายสบายตา แต่แบบ feedback ที่ไม่ดีก็เยอะเหมือนกันครับ อย่างที่ทุกคนเจอก็คือแบบฟอนต์ตัวเล็ก พี่นิชาก็เจอฟอนต์ตัวเล็ก ทุกคนเจอฟอนต์ตัวเล็กหมด ผมก็เจอฟอนต์ตัวเล็กครับ แล้วก็ อันเนี้ยคือเป็นข้อเสียที่แบบใช้ sense ตัวเองเป็นหลักไม่ได้ไม่ได้อิงถึง user ครับ ก็คือ คิดเองอะครับ ที่ ที่บอก บอกไปตอนแรกว่าใช้สีเขียวแสบตาที่แบบ เอ่อ ผู้ใช้ต้องสนใจแน่ ๆ แต่ แต่กลับไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ผู้ใช้ไม่ชอบเลย บอกว่าแสบตา ฟอนต์ก็กลืน ฟอนต์หัวข้อน่าจะชัดเจนกว่านี้ ความสม่ำเสมอไม่มีเลย แล้วก็แบบ เออ ไอ้ตัวเว็บเนี้ยมัน มันเด่นเรื่อง commu ไม่ใช่เหรอ ทำไมแบบ ไม่ ไม่สามารถคอมเมนต์ในหน้าข่าวได้ จะได้แบบมี action ร่วมกันในหน้านั้นเลย ประมาณนี้ครับ ก็เรียนเรื่อง Priority Matrix ไปก็ต้องเอามาใช้นะครับ ก็ได้สรุปมาว่า เอ่อ ควรปรับสีก็คิดไปกว้างๆเลยครับ ตอนแรกก็ได้สรุปมาว่าปรับสีมี Light Mode Dark Mode แล้วก็ทำระบบ Search เวลาหาข่าวที่เราสนใจหรือว่า อยาก อยากค้นหาข่าวนั้น อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ในหน้าแรกอาจจะมีตารางบอล หรือว่าเป็นโปรแกรมบอลที่กำลังเล่นอยู่ เอ่อ user จะได้ไม่ต้องแบบ เอ่อ เข้าไปหาผลนู่นนี่นั่น อะไรอย่างงี้ เปิดเข้ามาหน้าแรกปึ้งเจอเลย แล้วก็ community นะครับ ก็เพิ่มคอมเมนต์ไปในหน้าข่าว อันนี้ผลลัพธ์นะครับ อันนี้ผมก็เอา feedback จาก user มาปรับใช้ ผมก็วาด wireframe ใหม่ ลองคิดดูอีกทีว่า เออ เราผิดตรงไหน เรา เราควรปรับแก้ตรงไหนหรือเปล่า จากคอมเมนต์ user นะครับ ผมก็ทำแยกออกมาเป็น Light Mode กับ Dark Mode อย่างที่ user ต้องการ อันนี้ก็เป็น component ครับ header footer card title อันนี้เป็น เอ่อ ยู ไอ ที่ได้รับ feedback จาก user มาครับ ปรับแก้แล้วก็มาเป็นแบบนี้ ผมก็ทำตัวหน้าเว็บไซต์ให้มัน plain ขึ้น ดู ดูสะอาดตาขึ้น เอ่อ เราก็ยังไม่ทิ้ง ad ไป อาจจะแบบ เออ มีลูกเล่นสลับกับตัวหน้า หน้าข่าวในหน้าแรก แต่ก็ไม่ต้องให้โดดขนาดแบบ อุ๊ย สแปมเหรอ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องหาลูกเล่นดู ผมก็เอามาแทรก ๆ แบบ ให้ ให้ผู้ใช้แบบไม่ ไม่เอียนโฆษณาเกินไปอะครับ และตัวนี้ก็คือ solution ที่เอาเข้ามาก็คือ Dark Mode ครับ ไว้สำหรับ เอ่อ user เล่นตอนกลางคืน จะเสพข่าวตอนกลางคืนก็อาจจะสบายตาสำหรับ user ครับผม อันนี้ก็ในหน้าเนื้อข่าว ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็จะมีที่บอกมาว่า เออ เป็น community ในเว็บไซต์นี้เป็น community เล็กๆ เว็บหนึ่งนะครับ ก็ใส่พวกตัวคอมเมนต์ สามารถ reply กดไลค์ มีอีโมจิตอบกลับ สามารถทำ action ร่วมกันได้ครับ แล้วตอนนี้ในตัว Soccer Suck ของจริงนะครับ ทำแอปออกมา ถ้าผมมีเวลาว่างผมอาจจะทำปรับ ยู ไอ แอปด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะ <chuckles> ยู ไอ ในแอปของเขาไม่ต่างกับในเว็บเลยครับ ก็ ผมก็เอาไปให้ user ลองใช้อีกทีครับ เขาก็บอกว่า เออ ตัวอักษรชัดเจน อ่าน อ่านง่ายดีเลยแบบดู Offer Official มากกว่าเดิม ตรงตารางก็ดี มีแยกลีก มีไฮไลต์ โค โค โฆษณาก็ไม่รกหูรกตาแล้ว แต่ส่วน Consistency พวกความใหญ่ของตัวหนังสืออะครับ มันยังไม่สม่ำเสมอ ความกว้างแบ่ง category อะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่ค่อยเท่ากัน ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็ลองมาใส่ Mock up ดูครับ ก็เท่ไปอีกแบบ คิดเอง <chuckles> ครับผม เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ